1แพ็คหนูได้การ์ดทอง 6 ใบ โอ้โห พอได้ยินแล้วปวดใจนะครับผมตอนนั้นของพี่นนท์ไม่ได้สักใบ เดี๋ยววันนี้จะไปหาเป็นลังใหญ่ ๆ เลยนะครับผมไม่ได้ให้มันรู้ไปดิปา
เน่มาของจริงไปหามาจนได้นะครับผม1ลังนะครับนี่โคตรเยอะนะครับผมจะได้การ์ดกี่ใบเนี่ยมาลุ้นกันครับ งานนี้ต้องได้แล้วล่ะ
นี่โคตรเยอะไม่ได้รอบนี้ให้มันรู้ไปดิทั้งหมดนี้ 144ห่อก็จะได้การ์ด 144 ใบ ให้ทุกคนทายนะครับผมว่าจะได้การ์ดทองกี่ใบ คอมเมนต์มาภายใน 5 วิ 1 2 3 4 5มาลุ้นกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นต้องแกะการ์ดก่อนน่าจะแกะนานพอสมควร
ก่อนที่จะไปลุ้นแกะการ์ดออกจากห่อขนมก่อนนะครับผมเยอะจัดนะครับ ทุกคนวางโทรศัพท์ลงก่อนแล้วก็มาช่วยแกะกัน โอ้เยอะมากต้องได้มั้งแหละการ์ดทองสัก2-3ใบ
นี่ครับผมแกะเสร็จเรียบร้อยโคตรเยอะนะครับผมกำแทบไม่มิดทั้งหมดนี้ 144 การ์ดนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้การ์ดทองไหมนะครับคอมเมนต์ทายกันเท่าไหร่บ้าง รอบนี้ให้แก้ตัวเผื่อไม่แน่ใจนะครับผมภายใน 3 วิคอมเมนต์มาว่าจะได้การ์ดทองกี่ใบ 1 2 3 มาลุ้นกันครับ
มาครับผมมาลุ้นกันใบแรกไม่ได้ใบที่สองไม่ได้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 โอ้โห10 กว่าใบแล้วนะจะ20 ใบแล้วนะไม่ได้เลยไม่ได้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 รัวๆเลยงานนี้ยาวๆนะครับผมยาวไปนะ สักใบสองใบก็ยังดีไม่ได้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 เฮ้ยเกินปุยมุยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะเกินปุยมุยไม่ได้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 โอ้โหไม่มีดวงเลยเลยเนี่ยไม่ได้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 โอ้โหไม่มีเลยจะเกินปุยมุยไม่ได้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 จะมีแค่สองคำตลอดไม่ได้นะไม่ได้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 เอ้ยมามั่งดิมามั่งดิสักใบสองใบอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สงสัยพี่นนท์จะไม่มีดวงทางนี้แล้วนะไม่ได้ไม่ได้และก็ไม่ได้
ทุกคนดู สงสัยพี่นนท์ไม่มีดวงทางนี้แล้วนะครับผมเป็นลังก็ไม่ได้สักใบเลยนี่คือการ์ดนะครับผม144 ใบนะครับใครทายถูกบ้างครับผมไม่ได้เลยนะครับผมโอเค ยอม